ตอนที่ 2 ไฟฟ้า ซื้อหรือสร้าง เราผลิตไฟฟ้าไม่พอใช้ เราจะทำยังไงกันดี เรามีทางเลือก2ทาง เพื่อเพิ่มไฟฟ้าให้พอกับความต้องการใช้ในประเทศ ทางเลือกที่ 1 ซื้อไฟฟ้าและเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นอีกมากๆ ซึ่งมีข้อดีคือ ไม่ต้องสร้างโรงไฟฟ้าเอง แต่ก็มีข้อเสีย ต้องซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศ ทำให้เงินทองไหลออกนอกประเทศ และมีความเสี่ยงต่อความมั่นคงของระบบไฟฟ้า เช่น การปิดซ่อมท่อก๊าซของโรงไฟฟ้าในต่างประเทศ ทำให้ไม่มีเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า โรงไฟฟ้าในต่างประเทศหยุดการเดินเครื่องเพื่อทำการซ่อมบำรุง หรือหยุดผลิตไฟฟ้าเนื่องจากหมดอายุการทำงาน เกิดภาวะสงครามทำให้ไม่สามารถซื้อไฟฟ้าและเชื้อเพลิงจากต่างประเทศได้ รวมถึงต่างประเทศอาจจะไม่ยอมขายเชื้อเพลิงและไฟฟ้าให้กับเรา เป็นต้น ทางเลือกที่ 2 ลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าในประเทศเพิ่ม ข้อเสียจะต้องใช้เงินลงทุนมาก และใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง ข้อดีจะทำให้เรามีความมั่นคงด้านไฟฟ้าในระยะยาว เงินทองไม่รั่วไหลออกนอกประเทศ เกิดการสร้างงาน ส่งเสริมให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม ถ้าเราเลือกสร้างโรงไฟฟ้าในประเทศ เราจะเลือกโรงไฟฟ้าอะไรดี?